ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 นายธีรชาติพานิช ผู้อำนวยการ โรงเรียนหนองอารีพิทยา นายศิริวัฒน์ดวงศิลป์นิธิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ นางสาวรุ่งรัตน์เลิศศรี ครูโรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 4 นางสาวภาวินีสิทธิสงฆ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นางสาวภาวินีสิทธิสงฆ์ ภูมิลำเนา ตำบลห้วยสำราญ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ อายุ 37 ปี เริ่มรับราชการวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 อายุราชการ 2 ปี 21 วัน ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 อายุราชการ 2 ปี 21 วัน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านแทรง สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขุขันธ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาสถิติประยุกต์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ภาระหน้าที่การสอน สอนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาศิลปะ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ บูรณาการการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งหมด 28 ชั่วโมง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่การเงิน 3. ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ 4. งานธุรการในชั้นเรียน 5. ครูเวรประจำวัน 6. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียน องค์ประกอบด้านที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตนตามกฎหมาย 1.2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการ มีจิตสาธารณะ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับ ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำการดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กับสิ่งที่ได้รับมอบหมาย และประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา มอบสิ่งที่ดีให้แก่ผู้เรียน ด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดี 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้า มุ่งมั่น ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน เพื่อนร่วมงาน และสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียน เกิดความสนใจในการเรียน เกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น จัดเตรียมสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการอบรม ฝึกฝน หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียน เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและผู้เรียนอยู่เสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงานในภาระหน้าที่หรือด้านกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ เต็มที่และเต็มกำลัง 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในโครงการต่างๆ อย่างเหมาะสม 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น นำมาใช้ประดิษฐ์สื่อการสอน อินเทอร์เน็ต มัลติมีเดีย PowerPoint มาช่วยสอน ทำให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียน ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชม การนำเสนอ การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง และจะนำข้อเสนอแนะต่างๆ ไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเองต่อไป